สวัสดีครับ ทุกคนอยู่กับบูมในช่อง T3B นะครับ และคลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะมาขอขอบคุณทุกคนสำหรับยอดติดตามในช่องของเรา ตอนนี้มาถึง เจ็ดแสน Subscribe แล้วครับ เพื่อนๆ น่าจะรู้จักผมจากการทำงาน DIY ครับ แต่เพื่อนๆ รู้ไหมครับว่าช่องของผมเนี่ยมีอายุมากกว่า สิบสี่ ปีแล้ว ต้องบอกว่าตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ทำช่องจริงจังนะ แค่อยากลองสมัคร YouTube ดูแล้วก็เห็นทุกคนเนี่ยเขามีวิดีโอเป็นของตัวเอง ผมก็อยากจะอัปโหลดวิดีโอของผมอะลงไปบ้าง คลิปวิดีโอแรกอะคือลงรถตัวเองตอนที่ไปร่วมงานกับทางสยามสปีดครับ และช่วงแรกของผมทุกคนน่าจะนึกไม่ถึงมาก่อน ผมทำช่อง cover เพลง ในยุคที่มีศิลปิน cover เพลงเกิดจาก YouTube มากมาย ผมก็เป็นหนึ่งคนครับที่เคยทำ cover แต่บอกเลยนะ ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย คลิปวิดีโอที่มียอดวิวสูงยอดวิวแรกๆนะครับ ก็คือคลิปวิดีโอลองทำอาหารครับ คือจะบอกว่าตอนนั้นนะแค่คุยๆของในตู้เย็นแล้วก็เอามาทำดู และเพื่อนๆก็ได้รู้จักผมมากขึ้นครับ จากการที่ผมลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนดำน้ำใช่ครับ ผมเป็นครูสอนดำน้ำด้วย ต้องบอกทุกคนนะครับว่าช่วงนั้นไม่ได้ทำคลิปวิดีโอต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอจริงจัง จน เจ็ด ปีที่แล้วผมทำคลิปวิดีโอจริงจังเกี่ยวกับการสอนตกแต่งรูปและการทำ Shutterstock ครับ ช่วงนั้นต้องบอกว่ามียอดวิวสูงขึ้นแล้วก็คนติดตามเยอะขึ้นด้วย จะบอกว่ารีวิวเกม stream เกมก็เคยทำนะ และในที่สุดเพื่อนๆก็เริ่มติดตามผมเยอะขึ้นจากการรีวิวของครับ ในยุคก่อนโควิดที่คนยังไม่ค่อยกล้าสั่งของออนไลน์ ผมน่าจะเป็นคนกลุ่มแรกๆครับ ที่สั่งทุกอย่างออนไลน์ สมัยก่อนเนี่ยผมก็จะทำคอนเทนต์สลับกันนะครับ ดำน้ำรีวิวของสอนถ่ายรูปวนๆไปเรื่อยๆ และการรีวิวของของผมก็ทำให้ผมมียอดติดตามไปถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้วก็เริ่มมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆมาซื้อบ้านของตัวเองครับ ใช่ครับบ้านที่เพื่อนๆเห็นผมทำ DIY อยู่ทุกวันนี้มาจากเงินในการทำ YouTube และหลังจากผมซื้อบ้านผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายครับ ผมจึงต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองจึงเริ่ม DIY บ้านที่ซื้อมามือสองมันไม่ได้ใหม่ มันไม่ได้ perfect ครับ มันจึงมีจุดที่ผมจะต้องแก้ไขเองเยอะมากๆ แล้วก็มีส่วนที่ผมชอบและไม่ชอบ นั่นจึงเป็นที่มาของคอนเทนต์ T3B DIY และอีกหนึ่งโอกาสพิเศษนะทุกคน ปีนี้ผมได้รับเชิญไปงานฉลองครบรอบ สิบ ปี YouTube คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยเห็นยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนะครับ ได้ไปร่วมงาน YouTube นะครับ ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ผมจะได้ไปกับเขาสักที ปีนี้มีอีเมลจากทาง YouTube เชิญผมมาโดยตรง ซึ่งที่เพื่อน ๆ เห็นผมใส่ชุดสีแดงอันนี้ เนื่องจากว่างานงานนี้มีธีมที่ทุกคนจะต้องใส่ไปก็คือธีมสีแดงครับ ไหนๆช่องของผมทุกวันนี้นะครับ คอนเทนต์หลักก็จะเป็นงาน DIY ผมก็เลยคิดว่าผมก็ใส่ชุดหมีชุดช็อปงานช่างเนี่ยแหละ ไปร่วมงาน YouTube ซะเลย งานนี้จัด สาม วันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า วันที่ สามสิบ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ดสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์อย่าลืมไปตรวจอีเมลตัวเองนะครับ บางคนอาจจะได้รับบัตรเชิญนะ เราต้องทำการตอบรับบัตรเชิญก่อนสำหรับบางคนนะครับที่ไม่ได้รับบัตรเชิญในงานวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับยังมีงานวันที่ สามสิบ และ ส สามสิบเอ็ด นะครับที่เราสามารถไปลงทะเบียนและก็เข้าร่วมได้ครับ เท่าที่อ่านรายละเอียดงานเราก็จะได้พบปะยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายๆคนนะครับ แล้วก็ได้ไปอัปเดตอัลกอริทึมรวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆ ของทาง YouTube ในปีนี้ด้วย ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นยูทูบเบอร์สายไหน สายอาหารสายเพลงสายเกมสายทำคลิปตลกโบ๊ะบ๊ะนะครับ สามารถไปร่วมงานได้หมดเลยนะ ในแต่ละวันเขาจะมีคอนเทนต์มีวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้ของเราเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เราทำครับและสำหรับเพื่อนๆที่ไปร่วมงานรวมถึงยูทูบเบอร์ทุกท่านที่ไปร่วมงานนะครับ ถ้าเจอชุดสีแดงแบบนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ก็อยากเจอทุกคนจริงๆครับ และขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ติดตามผมจนถึงทุกวันนี้พาผมมาถึงจุดนี้ที่ยอด เจ็ดแสน Subscribe และสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูแต่ยังไม่ได้ติดตามกันนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ พาผมไปยอด แปดแสน Subscribe นะครับ แล้วก็ไปเจอกันในงาน สิบปี YouTube Thailand นะครับ